สวัสดีครับ ผมอาร์มชีนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเหรียญพลับพลาปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ออกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ ชี้จุดตำหนินะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ตำหนิแรกที่ผมดูนะพี่ ลักษณะแอ่งจะเป็นเหรียญสโลปลงไปนะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ ไม่ตื้อนะครับพี่ๆไม่ตื้อนะครับ สโลปลงไปเป็นแอ่งกระทะนะครับ นี่มีสองเหรียญครับ ลักษณะที่สองนะครับพี่ๆผมจะพาไปดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะต้องเป็นใบหน้านี้นะครับพี่ๆและข้างหูหลวงพ่อจะมีติ่งขีดครับ นี่เห็นไหมครับ และมีเส้นกระแสนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ มีทั้งสองข้างเลยนะครับ ลักษณะต่อไปนะครับ วงแขนข้างซ้ายหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นกระแสเหรียญบางๆนะครับพี่ เส้นเส้นบางๆนะครับ ไปดูกันครับพี่ นี่นะครับพี่พี่เส้นกระแสเหรียญบางๆนะครับ และจุดต่อไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ ตัวหนังสือและโค้ดนะครับพี่ๆจะต้องคมชัดนะครับ <coughs> นี่ครับพี่ โค้ดดวงอาทิตย์นะครับพี่ๆตัวหนังสือคมชัดนะครับ หน้าหลวงพ่อหน้านี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ติ่งสองขีดนะครับพี่ๆสามขีดครับ หูด้านขวาหลวงพ่อนะครับ เส้นหน้าผากหลวงพ่อคมชัดนะครับ นี่ครับ ดูนี่ไหมองค์นี้ก็มีนะครับ บางๆนะครับพี่ๆ <coughs> พลิกไปดูด้านหลังนะครับพี่ๆหูเหรียญจะต้องคมชัดนะครับ มีรอยปิ้นนิดนึงนะครับ นี่ ลักษณะรอบๆเหรียญก็จะมีรอยตะไบนะครับพี่ เรียบร้อย มีรอยตะไบทั้งสองฝั่ง นี่ อนุสรณ์สร้าง อุโบสถวัดพลับพลานะครับนนทบุรี พี่ๆดูเส้นนะ เส้นสระโอดูใต้สระโอนี่ คมชัดเลย ปลายสระโอมีเส้นแตกนะครับ พี่ๆดูเส้นตัวยันนะนะครับมีเส้นแตกลงไปนะครับอันนี้บล็อกอย่างนั้นขีดนะครับ บล็อกหลังยันขีดนะครับ เส้นขีดที่ตัวนะพุ่งกระจายไปตรงลอลิงเลยนะครับ ตรงลอลิงพุ่งไปตรงชนขอบเหรียญอีกนะครับ อือหือ ตรงนี้ อันนี้ก็บล็อกหลังยันขีดเหมือนกันนะครับสองเหรียญนี้ อันนี้ก็จะจางหน่อยครับ เพราะเป็นสภาพการใช้งานมาจาก เหรียญนะครับ จุดจ่ายตังค์จุดสุดท้ายนะครับพี่ๆพลิกมาดูขอบข้างครับ จะต้องเป็นขอบตัด ตัดครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่งนะครับพี่ๆจะไม่ตัดสุดครับถ้าตัดสุดเกเลยนะครับ ถ้าตัดสุดเกนะครับพี่ๆพี่มาดูสองอีกฝั่ง จะต้องตัดครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่งนะครับ เหรียญพลับพลาตอนนี้ก็มีราคาเช่าหากันอยู่ประมาณ ถ้าเหรียญนี้นะ ก็เป็นสภาพใช้งานครับพี่ๆยังราคาไม่แรงครับ ยังราคาไม่แรงนะครับเหรียญพลับพลา ยังอยู่พันกว่าๆนะครับ ให้ดูความคมชัดของหลวงพ่อครับ นี่ ดูเส้นครับ เส้นข้างหู พื้นเหรียญเรียบนะครับ เรียบตึงครับ ไม่มีผิวขรุขระครับ ให้ดูขอบอีกครั้งหนึ่ง จะต้องเป็นขอบนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆจะไม่ตัดสุดนะครับถ้าตัดสุดเก๊นะครับ ถ้าตัดสุดเก๊นะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากเช่าหรือบูชา หรืออยากปล่อยพระเครื่องครับเดี๋ยวผมจะทิ้งการติดต่อไว้ให้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ